สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำยำหมูยอไข่แดงเค็มกันค่ะ
เราใส่พริกลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ น้ำยำที่เราเคี่ยวไว้ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ยำฉ่ำมากเลย แล้วก็บีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ รสชาติเป็นไง อืม แซ่บมาก เดี๋ยวจะใส่หมูยอลงไปนะคะ ฉ่ำมาก ใส่หอมหัวใหญ่ เอ้ย ใส่หอมแดงลงไปนะคะ เราก็จะใส่ไข่แดงเค็ม ใส่ผักชีใบยาวนะคะ รสชาติจัดจ้าน น้ำยำฉ่ำนี่จังเลยค่ะ ไข่แดงถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็มาล้างด้วยน้ำโซดานะคะ ล้างเอกดับกลิ่นคาวไข่แดง ล้างด้วยน้ำโซดาน้อยหนึ่ง ไข่แดงฉ่ำๆเลยค่ะ เรามาใส่มะนาวเพิ่มเผื่อใครชอบเปรี้ยวแล้วเราก็ บีบ ความเปรี้ยวลงไปได้ เสร็จแล้วค่ะ ยำหมูยอใส่ไข่แดงเค็มนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่องกินเที่ยวกะเกรซมากินยำหมูยอไข่แดงเค็มกันค่ะ อลังการมาก
วันนี้มีขนุนไว้ตัดความเผ็ด
อ่า <laughs> ขนุนหอมๆเลย
ใช่ เผ็ดแล้วก็กินขนุน
อุ้ยแซ่บมาก
ไข่เค็มเราซื้อมาแล้วเวลานั้นเราก็เอามาล้าง
เครื่องแน่นมากค่ะ อืม นี่เลยให้เลยหนึ่งฟอง ไข่แดงเค็ม จะเต็มมาก
อื
อืม
ม ถ้าพี่เกต้องการเปรี้ยวก็บีบมะนาวไป
ใช่ มีผักเคียงด้วย ผักกาดหอม ไหลบัวถั่วฝักยาว
ตักน้ำยำแล้วก็ ใส่กินด้วย
ใช่
อร่อย
ต้องกินให้ครบ
อื ม
อืม กรอบ อืม
เพิ่มคอเลสเตอรอลไข่แดง
แซ่บมาก
แบบ
อืม
ไหลบัวกรอบนะ น้ำยำแม่เคี่ยวน้ำตาลไง เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ใส่
อืม
ใส่น้ำตาล ใส่โซดา ใส่น้ำมะขาม แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง
ใส่โซดาด้วยเหรอ
ใช่ ในในในน้ำยำอ่ะ
ใส่เพื่ออะไร อืม เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
อืม แล้วเราก็ไปเคี่ยว
อืม แซ่บมาก
ถ้ารสชาติอย่างที่แม่ยำ ถ้าเกิดน้องเกรซต้องการเปรี้ยวก็บีบมะนาวเข้าไปอีก
อืม อันนี้ก็กลมกล่อมโอเคมากนะ
อืม
เข้มข้นแบบแซ่บมาก ครบทุกรส
จืดจานมาก
อืม
ยิ่งกินไอ้หอมหัวไอ้หอมแดงไปด้วยนี่กรอบอร่อย
อืม ต้องกัดพร้อมกันในคำเดียวแบบ
ใช่ กัดในคำเดียวกันกรอบ
มะนาว อืม มะนาวหอมดีจังเลย
อ่า ช่วงนี้มะนาวถูก
อืม
ใบละบาทลูกเบ้อเร่อเลย
เออ น้ำเยอะด้วยเนาะ
อืม เมื่อก่อนเวลาจะแพงใบละห้าบาทเดี๋ยวนี้เหลือใบละบาท
อืม
มะนาวถูกมาก
อืม แซ่บจริง
เราทำน้ำยำไว้สำเร็จรูปแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรมาก
ๆอืม
ก็แค่มาใส่พริก มาบีบมะนาวเพิ่ม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
อืม
ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้า
อืม
เพราะมัน
ทีเด็ดให้นัว
อืม เพราะในในน้ำยำนั่นเรามีเค็มมีอะไรแล้ว
ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
อืม
ปลาร้าจะให้สีสวยแล้วมันหอมมาปลาร้า
อืมอืม
เข้ากับทุกเมนูนะพวกยำอะไรอย่างเงี้ย
ปลาร้าไม้นี่อร่อยมาก
ได้ แนะนำปลาร้าไหม โอ้ยแซ่บหลาย
<laughs> เผ็ดน้ำน้ำน้ำตาไหล
เพิ่มวิตามินซีไหม โอ้ยบีบน้ำมะนาวด้วยแล้วแบบ
อืม
หอมมะนาวจี๊ดมาก
จัดจ้านมาก
ใช่ ได้อรรถรสแบบ มะนาวสด
แต่แม่ถูกใจไข่เค็มไข่แดงเค็มอะ
อ่า
ไข่แดงเค็มอร่อยมันน้ำหนึบนะ
ใช่
อร่อยมันมัน
ได้เคี้ยวแบบว่าเต็มเต็มเลยอ่ะ
อืม
ปกติเคยเห็นแต่ในอะไรนะไส้ขนมเปี๊ยะ อืม
ใส่ขนมเปี๊ยะเขาก็จะใส่มาน้อยหนึ่ง
แบบ อืม
<laughs> อันนี้กินก็เต็มที่นะ
เขาเป็นห่วงสุขภาพเราไม่ให้คอเลสเตอรอลเยอะ
<laughs> วันนี้รับคอเลสเตอรอลเต็มที่นะ
น้อยๆคือ ฝีมือแม่ครั้งแรกอร่อยมากเลยนะเนี่ย
เผ็ดต้องเอาขนุนช่วย
อืม
<laughs> ต้องดับความเผ็ด
ได้ขนุนมาซิกเบลเลอร์เลย
อืม ดับความเผ็ด เผ็ดมาก
เผ็ดแสบลิ้นเลย
<laughs>
อย่างต้องแบบรสชาติจัดจ้าน
ใช่ นะขอพี่เจ็ด
อืมขอบคุณค่ะ
ฟังนะ
แบบ อืมหอม ขนุน เมื่อก่อนชอบกินที่อยู่ในอะไรนะใส่เฉาก๊วย
กินขนุน ใช่
ในไอติมก็อร่อยเนาะ
เออใช่
อืม
หวานนะ
หวาน หอมหวานชื่นใจ ขนุน
ดีนะขนุนช่วยความเผ็ด
เออ อืมหอมหวานอร่อยจัง ขอบคุณค่ะ
มาตอนแม่เด็กๆใช่ป่ะ ไม่กินนะเนื้อมันอะ
อ้าว
ชอบกินเม็ด เม็ดมันสมัยก่อนเขาจะเอาไปต้มไง
อืม มันมันมันนะ <laughs> เคยได้ยิน
ใช่มันมันเวลา ไอ้ยายเขาแกะขนุนให้ไม่กินแล้วเนื้อ เอาเม็ดไปต้ม
อืม
หอมมันมัน บางคนเขาก็เอาไปเผา
อืมข้าวเผาน่าจะหอมกว่าเนาะ
เผาจะอร่อยกว่าต้ม
อืม
แต่เด็กสมัยนี้คงไม่กินหรอก
อาจจะคิดว่ากินไม่ได้หรือเปล่าเป็นเม็ด
อืม
ดีแล้วกินได้หมดเลย
สมัยก่อน
หอมหวานชื่นใจ
เขาจะซื้อยกลูกไงเอาไปผ่าเอง
อืม อืม
มันก็เลยได้ทั้งเม็ดทั้งเนื้อใช่ป่ะ
อืม
แต่สมัยนี้เด็กที่กินไม่เป็นเพราะว่าเขาซื้อแบบแกะไปแล้วไงคนขายเขาก็ทิ้งเม็ดไปแล้ว
อืม ใช่
ตอนแม่ตาไอ้ยายก็ซื้อมาเขาก็จะมาปอก
อืม
แล้วก็เอาเม็ดต้มถ้าไม่ต้มก็เอาเผา
อืม
เผาที่เตาอ่ะ
อืม กลิ่นหอมลอยขึ้นมาเลย
อ่า ทำขนมไอ้อะไรนะรสช่องเขาก็จะไอ้ฉีกใส่ด้วยมันจะหอมนะเนาะ
อืม หอมได้ เข้ากัน
อืม เวลาทำบุญเนี่ย บางคนเขาก็จะไอ้แกะมาอย่างนี้เลยใช่ป่ะแล้วเขาก็เอามีดผ่าแล้วก็เอาเม็ดมันออกแล้วเขาก็จะมูนข้าวเหนียวว่าใส่เข้าไป
ใช่ ชื่อเป็นมงคลด้วยขนุน
อืม
เก็บเม็ดไว้ต้มนะ
อันนี้เม็ดมันไม่ใหญ่นะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องกินเที่ยวกะเกรซฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ